สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตสอบถามคำถามนะคะ เกี่ยวกับการสื่อสารกับผู้ปกครองค่ะอยากให้ครูแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวิมลเพิ่มพลตรังค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล2/4ห้องสิงแสดโรงเรียนอนุบาลพิบูลมังสาหารวิภาควิทยากรค่ะ และได้ทำหน้าที่เป็นครูพี่เลี้ยงให้กับน้องนักศึกษาด้วยค่ะ
คำถามแรกนะคะ การสื่อสารพูดคุยกับผู้ปกครองมีความจำเป็นหรือไม่เพราะเหตุใด
ก็การสื่อสารกับผู้ปกครองนะคะ มีความจำเป็นอย่างมากค่ะ เพื่อเป็นการสื่อสารให้มีความเข้าใจซึ่งกันและกันระหว่างคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองเองค่ะ
คำถามที่สองนะคะ ผู้ปกครองมีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาเด็กหรือไม่อย่างไรคะ
ผู้ปกครองมีส่วนในการพัฒนาเด็กช่วยร่วมกันกับคุณครูนะคะ ก็คือ ก็มีส่วนในการช่วยพัฒนานะคะ เพราะว่าอย่างคุณครูเนี่ยอยู่ในชั้นอนุบาล2ซึ่งเป็นช่วงแรกที่เด็กได้เข้ามาอยู่ในโรงเรียนวิภาคก็คือว่าผู้ปกครองจะมีความกังวล ซึ่งการสื่อสารทำให้ลดความกังวลของผู้ปกครองในการที่จะส่งบุตรหลานมาเรียนกับทางโรงเรียนเรา
มีไลน์กลุ่มผู้ปกครองระดับสายชั้นอนุบาลหรือไม่ หากมีใช้สื่อสารกับผู้ปกครองในเรื่องใดบ้างคะ
ไลน์กลุ่มของสายชั้นปฐมวัยคือรวมทั้งระดับอนุบาล2และอนุบาล3ทางเราไม่มีค่ะ จะมีเป็นไลน์กลุ่มห้อง ค่ะ ก็คือว่าไลน์กลุ่มห้องของเราก็จะใช้สื่อสารทั้งทุกอย่างเลยข้อมูลข่าวสาร ไม่จำเป็นแค่ว่ากิจกรรมของลูกๆในชั้นเรียนนะคะ ก็จะมีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมของโรงเรียนด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นการ ประชาสัมพันธ์เชิญชวน เช่นการทำกิจกรรมหรือการนำเด็กไปร่วมกิจกรรมแข่งขันของทางหน่วยงานอื่นที่ได้จัดขึ้นด้วย
การสื่อสารกับผู้ปกครองผ่านสังคมออนไลน์มีข้อควรระวังอย่างไรบ้าง เรื่องใดสามารถสื่อสารเป็นกลุ่มได้ เรื่องใดจำเป็นต้องสื่อสารกับผู้ปกครองเฉพาะรายบุคคล
ข้อมูลในการสื่อสารนะคะ ถ้าเกิดว่าคือ การสื่อสารของคุณครูคือเราจะสร้างกลุ่มไลน์ของผู้ปกครองนะคะ คือเราจะมีการประชุมผู้ปกครองก่อน เมื่อประชุมผู้ปกครองเราจะมีการตกลงข้อกำหนดในการใช้ไลน์กลุ่มร่วมกันค่ะกับคณะผู้ปกครองทั้งชั้นเรียน โดยคุณครูก็จะมีการใช้ข้อตกลงร่วมกันกับผู้ปกครองเช่น ไม่ต้องส่งสวัสดีวันจันทร์วันอังคารวันพุธอะไรมาอย่างนี้จะเป็นการส่งข้ ข้อมูลข่าวสารระหว่างคุณครูกับผู้ปกครองค่ะและถ้าหากว่ามีเหตุการณ์หรือผู้ปกครองมีการกระทบกระทั่งกันระหว่างเด็กผู้ปกครองมีความสงสัยก็ติดต่อกับแม่ครูโดยตรงแล้วก็จะใช้การโทร
ครูมีการสร้างข้อตกลงกติกาอย่างสร้างสรรค์เกี่ยวกับการใช้ไลน์ของผู้ปกครองในกลุ่มไลน์ผู้ปกครองห้องเรียนอย่างไรคะ
อันนี้เหมือนตอบไปเนาะก็คือว่าเดี๋ยวเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะก็คือว่าการใช้ไลน์ของผู้ปกครองอย่างที่เราบอกไว้ว่าจะใช้เพื่อการสื่อสารข่าวสารระหว่างคุณครูกับผู้ปกครองนะคะถ้าหากว่าสวัสดีวันจันทร์วันพุธมันก็จะ แบบว่าถ้าคุณครูสั่งงานไปแล้วมันก็จะเลื่อน ซึ่งไลน์ของกลุ่มห้องเรียนเนี่ยเราก็จะส่งกิจกรรมประจำวันของลูกให้ผู้ปกครองได้ดูได้เห็นว่าเราจัดกิจกรรมอะไรบ้างนะคะในแต่ละวันเด็กๆทำอะไรบ้างอยู่ในชั้นเรียนอยู่ในห้องเรียนของเราในแต่ละวันนะคะก็ถ้าเกิดว่ามันมีสวัสดีสวัสดีสวัสดีมันก็จะ ผู้ปกครองคนอื่นอาจจะเกิดความรำคาญได้
ครูอยากสอบถามอันนี้อีกครั้งนะคะว่าการสื่อสารเฉพาะรายบุคคลกับผู้ปกครอง ให้เป็นรายบุคคลตัวต่อตัวหรืออย่างไร
อ๋อถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องนี้ส่วนมากพฤติกรรมของเด็กระหว่างอยู่ที่โรงเรียนพฤติกรรมของเด็กระหว่างที่อยู่ที่บ้านคุณครูก็จะสื่อสารกับผู้ปกครองเป็นรายบุคคลนะคะทั้งไม่ใช่ว่าแต่คุยแค่ไลน์นะคะ โรงเรียนเรานี่ผู้ปกครองมารับมาส่งด้วยก็มีเราก็จะใช้โอกาสนั้นในช่วงเช้าและช่วงเย็นในการรับส่งนักเรียนในการสื่อสารข้อมูลข่าวสารหรือว่าพฤติกรรมต่างๆหรือปัญหาต่างๆของเด็กด้วย
ครูมีข้อคำนึงในเรื่องภาพลงไลน์กลุ่มผู้ปกครองอย่างสร้างสรรค์ได้อย่างไร และมีการพิมพ์ข้อความลงอย่างไรให้สร้างสรรค์
เรื่องของภาพในการลงในกลุ่มไลน์นะคะคุณครูก็ ยังไม่เคยมีนะคะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับลงไลน์ไปแล้วผู้ปกครองเอ๊ะอะอะไรอย่างนี้ยังไม่เคยมีแต่ว่าจุดที่คุณครูจะพิจารณาภาพหรือวิดีโอก่อนที่จะลงคือเด็กจะต้องอยู่ในท่าหรือสภาพที่ เรียบร้อยเช่นกระโปรงอาจจะไม่เปิดหรือเด็กอาจจะอยู่ในท่วงท่าที่แบบว่าเหมือนกำลังจะขัดแย้งกันหรือกำลังจะเกิดความรุนแรงขึ้นอย่างนี้คุณครูก็จะไม่ได้เอาลง ก็ส่วนข้อความคุณครูก็จะพูดถึงทางการเช่นถ้าสมมุติว่าวันนี้เรามีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะในช่วงเช้าเนาะที่เราได้ทำไปเราให้เด็กได้เคลื่อนไหวตามผู้นำผู้ตาม เราก็จะบอกผู้ปกครองว่าวันนี้มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะโดยให้เด็ก เคลื่อนไหวแบบผู้นำผู้ตามโดยให้เด็กได้ออกมาแสดง ความเป็นผู้นำให้เพื่อนได้ปฏิบัติตามเด็กมีความกระตือรือร้นในการร่วม กิจกรรม
ภาพแบบใดหากคุณนำลงไลน์กลุ่มผู้ปกครองแล้วจะประสบปัญหา
อันนี้ยังไม่เคยส่วนตัวนะแต่คิดว่าน่าจะเหมือนคำตอบในเมื่อกี้นี้คือน่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าช่วยกัน ช่วย save เด็กอย่างเงี้ยเพราะว่าเนื่องจากกลุ่มไลน์เนี่ยจะมีผู้ปกครองอยู่เยอะ ห้องเรียนของเรามีนักเรียนทั้งหมด30คนเนาะแต่ว่าผู้ปกครองอยู่ในนั้นน่ะมีเกือบ70คนเลยก็จะเป็นคือกลุ่มที่ใหญ่ขนาดหนึ่งก็เลย จะให้ เด็กน่ะดูเรียบร้อยหน่อยในการแต่งกายค่ะ
มีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างผู้ปกครองในไลน์กลุ่มหรือไม่ หากมีควรแก้ปัญหาอย่างไรคะ
อันนี้คุณครูก็ยังไม่เคยนะแต่ว่าถ้าเกิดถ้ามันเกิดนะแต่คุณครูก็ไม่อยากให้เกิดแหละแต่คือว่า ถ้ามันเกิดคุณครู คาดว่าคุณครูมีแนวทางแก้ไขคือว่าให้ใช้การโทรจะโทรหรือวิดีโอคอลก็ได้คุณครูจะไม่อยากให้หลีกเลี่ยงการพิมพ์ข้อความเพราะข้อความเราไม่รู้สีหน้าพฤติกรรมท่าทางของผู้ปกครองต่อสถานการณ์นั้นๆว่าเขามีความกดดันความเครียดโกรธมากแค่ไหนถ้าหากว่าเราเห็นหน้าเขา โดยการวิดีโอคอลหรือพูดคุยกันตรงๆเนาะ หรือว่าฟังน้ำเสียงเราก็จะสามารถดูทิศทางได้ว่าเขา มีอารมณ์ในขณะนั้นเป็นยังไงเราก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
โรงเรียนมีการเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการศึกษาของโรงเรียนและห้องเรียนในลักษณะอย่างไรบ้าง
โรงเรียนใช่ไหมคะโรงเรียนก็จะมีการประชุมผู้ปกครองแล้วก็ให้คุณครูออกเยี่ยมชั้นเรียนนะคะ เพื่อเป็นการสื่อสารระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองเนาะในการเยี่ยมบ้านเราก็จะไปเห็นว่าเด็กอยู่ในสภาพไหนทำไมเด็กถึงมีพฤติกรรมอย่างนี้เด็กอาจจะอยู่กับคุณยายเล่นอยู่กับพี่ก็เลยมาเล่นรุนแรงกับเพื่อนก็ได้อย่างเงี้ยแล้วส่วน ในส่วนของวิชาการเนาะก็จะเป็นแบบประเมินความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมของเราในการดำเนินกิจกรรมตามโครงการของระดับปฐมวัยของเราซึ่งกิจกรรมโครงการของเราก็จัดตามตัวชี้วัดของหลักสูตรนะคะซึ่งมีตั้ง 14 โครงการเลยนะคะผู้ปกครองก็ช่วยและก็ให้ความร่วมมือดีมากอีกอย่างหนึ่งคือเป็นแบบประเมิน การ จัด ประสบการณ์การเรียนรู้นะคะการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามหลักสูตรของสถานศึกษาอันนี้ผู้ปกครองก็มีส่วนในการช่วยและมีข้อเสนอแนะมาในทุกๆครั้งเลยว่าเขาน่ะอยากให้เราทำยังไงส่วนไหนเราทำดีแล้วเขาก็จะระบุมาในแบบประเมินและเราก็นำแบบประเมินผลของเขาเนี่ยเอามาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาของเราในปีการศึกษาต่อไป
นอกจากการสื่อสารทางไลน์แล้ว ครูมีวิธีใดที่ใช้ในการสื่อสารกับผู้ปกครองและประสบผลสำเร็จ
นอกจากการสื่อสารทางไลน์ก็มีการพูดคุยกันตัวต่อตัวโดยตรงเนาะใช่ไหมคะ ส่วนหนึ่งที่มีความสำเร็จคุณครูคิดว่าเกิดจากพฤติกรรมกริยาท่าทางน้ำเสียงสีหน้ารอยยิ้มซึ่งทำให้ผู้ปกครองมีความรู้สึกว่าเราเป็นมิตรกับเขาและสามารถที่จะปรึกษาหารือกันและกันได้ ก็จะเป็นส่วนที่ช่วยให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เรื่องใดมักจะก่อให้เกิดข้อขัดแย้งระหว่างครูกับผู้ปกครอง
เรื่องใด ก่อความขัดแย้งคุณครูก็ไม่ค่อยมีความขัดแย้งแต่ว่าถ้าเกิดว่าในเรื่องของการขัดแย้งเนี่ยส่วนมากจะเป็นการกระทบกระทั่งกันระหว่างเด็กซึ่งเด็ก ของแต่ละคนผู้ปกครองแต่ละคนก็จะรักเด็กอยู่แล้วเนาะซึ่งเขาเอามาอยู่กับเราเนาะเราก็ดูแลอย่างเต็มที่แต่บางครั้งเราอาจจะมองไม่เห็นแล้วเด็กเกิดกระทบกระทั่งกันเด็กไปแจ้งผู้ปกครองแล้วผู้ปกครองก็มาแจ้งคุณครูว่าเด็กคนนั้นคนนี้ทำลูกนะคุณครูก็จะมีแบบว่าให้คุณครูก็จะพูดคุยกับผู้ปกครองเลยว่าให้แจ้งกับคุณครูนะ ถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันหนักมากจริงๆเราก็จะนัดให้ผู้ปกครองมาคุยกัน ค่ะแต่ส่วนมากแล้วนะไม่เคยมีนะไม่เคยมีเลยเพราะว่า ก็คือเขาก็เราได้ทำความเข้าใจกันตั้งแต่ตอนประชุมผู้ปกครองแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มีการตกลงกันแล้ว
กรณีที่ครูคัดกรองเด็กแล้วพบว่าเด็กเข้าข่ายเด็กพิเศษ ครูจะมีวิธีการสื่อสารกับผู้ปกครองอย่างไร และในประเด็นนี้เคยประสบปัญหาในการสื่อสารกับผู้ปกครองอย่างไร
ในประเด็นของเด็กพิเศษเนาะส่วนคือด้วยพัฒนาการของปฐมวัยแล้วเนี่ย คือเราคัดกรองยังไงมันยังไม่เข้าสู่การคัดกรองแล้วการคัดกรองอ่ะจะต้องใช้ครูที่มีประสบการณ์และชำนาญในด้านนี้ซึ่งส่วนมากแล้วคุณครูเราเนี่ยอย่างคุณครูนี่ก็ไม่ได้ว่ามีประสบการณ์ด้านนี้โดยตรงเนาะไม่ใช่ครูพิเศษนะคะก็เลยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ก็คุณครูก็จะพยายามสื่อสารกับผู้ปกครองของเด็กคนนั้นว่า พฤติกรรมน้องเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะคุณแม่อยู่ที่บ้านน้องเป็นพฤติกรรมแบบนี้ไหมแล้วคุณแม่แก้ไขยังไงคุณครูก็จะนำมาใช้เสร็จแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะสะท้อนผลว่าเนี่ยคุณครูเอามาใช้แล้วนะน้องเป็นอย่างนี้เนาะอาจจะด้วยสภาพแวดล้อมหรืออะไรยังไงทำให้เกิดการกระตุ้นทำให้เด็กเกิดพฤติกรรมดังกล่าวนะก็ คิดว่าจะสื่อสารกันไปเรื่อยๆระยะหนึ่งจึงจะ เสนอ ให้ผู้ปกครองน่ะไปหาคุณหมอเฉพาะทางเพราะว่าอยู่ที่โรงเรียนเราไม่ได้มีคุณครูเราไม่สามารถส่งต่อได้ใช่อยู่ว่าเราส่งต่อไปหาคุณครูอนามัยได้แต่ว่าคุณครูอนามัยของเราน่ะไม่มีเฉพาะทางของเด็กพิเศษซึ่งก็จะต้องทำหนังสือแจ้งเรื่องไปที่โรงพยาบาลและก็ศูนย์การศึกษาพิเศษเพื่อที่จะเกิดการคัดกรองในตรงนี้
ข้อคิดเตือนใจเกี่ยวกับการทำงานกับผู้ปกครองที่คุณครูอยากชี้แนะนักศึกษาเพิ่มเติม
ในส่วนของข้อชี้แนะนะคะก็คือว่านักศึกษาคุณครูน่ะเด็กของเราเป็นอนุบาลเนาะ หนึ่งก็คือว่ายิ้มแย้มแจ่มใสแต่งตัวสวยๆเด็กชอบมากแต่งตัวสวยๆยิ้มยิ้มสดใสบางครั้งก็เล่นกับเด็กบ้างบางครั้งก็เล่นกับเขาเยอะไปก็ไม่ดีใช่เพราะว่าเขาก็อาจจะแบบว่าแยกไม่ออกว่าตอนไหนเล่นตอนไหนจริงนะก็จะให้ระมัดระวังในเรื่องของการเล่นกับเด็ก ถ้าเป็นการพูดกับผู้ปกครองก็คือว่าการสื่อสารของผู้ปกครองบางครั้งผู้ปกครองเห็นว่าเราเป็นนักศึกษาก็จะมานั้นนู้นนี้กับเราบางครั้งก็อาจจะไลน์บางครั้งอาจจะขอไลน์คือนักศึกษาก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วแหละว่าถ้าผู้ปกครองขอไลน์ก็ต้องให้อยู่แล้วเนาะแต่บางครั้งถ้าเกิดว่าผู้ปกครองมานู่นนี่นั่นกับเราเยอะๆทางครูพี่เลี้ยงก็อยากให้นักศึกษาแจ้งกับคุณครูซึ่งบางครั้งอาจจะเป็นผลดีบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องไม่ดีเราจะได้ร่วมรับผิดชอบร่วมกันคุณครูรู้ว่าเป็นปัญหายังไงเราก็ช่วยหาทางออกด้วยกันค่ะไม่อยากให้เก็บไว้คนเดียวอยากให้พูดให้ฟังเราจะได้ช่วยกันเพราะหนูมาอยู่ดูแลลูกๆกับครูพี่เลี้ยงเราก็เท่ากับว่าอยู่ในที่ปกครองของคุณครูคุณครูก็มีส่วนรับผิดชอบอย่างหนึ่ง
ขอขอบคุณครูมากค่ะที่ให้ความรู้แล้วก็ข้อคิดในวันนี้
ค่ะ